ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองปลาไหล สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย โดยการบริหารงานของนายสุพจน์ฉันทพจน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจุมพล ซึ่งมุ่งเน้นนโยบายส่งเสริมด้านสุขภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินกิจกรรมภายใต้แนวคิด ปตท.เพื่อเด็กปฐมวัยฟันดี กิจกรรม ป แปรงฟัน ได้จัดเตรียมสถานที่แปรงฟัน มีกระจกเพื่อการมองเห็น จัดหายาสีฟัน แปรงสีฟันอย่างน้อยคนละสองด้าม และขอความร่วมมือให้ผู้ปกครอง เปลี่ยนแปรงสีฟันให้กับนักเรียนทุกๆสามเดือน ส่งเสริมให้นักเรียนแปรงฟันหลังอาหารอย่างน้อยวันละสองครั้ง แปรงนานสองนาที และไม่รับประทานอาหารหลังการแปรงฟันอย่างน้อยสองชั่วโมง ตามรหัสลับฟันดี ครู เจ้าหน้าที่ทันตภิบาล ให้ความรู้คำแนะนำ การแปรงฟันที่ถูกวิธี และการรักษาสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรักการแปรงฟัน ป้องกันฟันผุ กิจกรรม ต ตรวจฟัน ครูจะตรวจฟันให้กับนักเรียนหลังการแปรงฟัน โดยจะตรวจว่านักเรียนแปรงฟันสะอาดหรือไม่ ตรวจหาฟันผุ และสิ่งผิดปกติอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่องปากของเด็ก โดยตรวจดูด้วยตาเปล่า ถ้าฟันสะอาด ผิวฟันจะเรียบเป็นมันวาว ถ้าไม่สะอาดจะให้เด็กนักเรียนกลับไปแปรงฟันใหม่อีกครั้ง และในการตรวจฟันของเด็กนักเรียนจะได้รับการตรวจจากทันตแพทย์ของโรงพยาบาลพิสัยเวชทุกๆหกเดือน กิจกรรม ท รับประทานอาหาร ได้ส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานอาหารอย่างหลากหลาย ครบห้าหมู่ ถูกต้องตามหลักโภชนาการ หลีกเลี่ยงอาหารรสหวาน มัน เค็ม โดยจัดเมนูอาหารว่าง พร้อมไปกับเมนูอาหารมื้อกลางวัน จัดเมนูอาหารเป็นรายเดือน ผ่านโปรแกรมไทยสคูลลันช์ ทุกๆเดือนจะมีนักโภชนาการ เจ้าหน้าที่กองการศึกษา มาตรวจสอบคุณภาพอาหาร และทุกๆวันจะส่งเมนูอาหาร พร้อมบรรยากาศ นักเรียนรับประทานอาหารในกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบ พร้อมให้คำแนะนำและข้อเสนอแนะ นอกจากนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองปลาไหล ได้มีมาตรการให้เป็นศูนย์ปลอดขวดนม ปลอดลูกอม และขนมหวาน ส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานนมจืดอย่างน้อยวันละสองกล่อง ขอเชิญชวนให้สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ร่วมทำกิจกรรม ปตท.เพื่อเด็กปฐมวัยฟันดีนะคะ